วะกับการที่มึงพูดอ่ะ ถูกป่ะผมแม่งรู้สึกผมก็ขึ้นเหมือนกัน เขาไม่อยากมาเกี่ยวข้องกับคดีอะไรแบบนี้หรอกแต่ไอ้โมมันก็น้องพี่โบผมเข้าใจ ข้ามพี่โบไปเลยแล้วมามองที่อีนี่ก่อนมองที่คุณคนนี้ก่อนคุณบ๊อบเนี่ยนะ คุณบ๊อบเนี่ย พูดความจริงไปเลย กูถามมึงเข้าข้างคนบนเรือด้วยกันน่ะกูถาม อะไรหน่อยนะถ้าเกิดนั่นนะถ้ามันได้ฟังนะถามหน่อยนะมึงกูถามมึงหน่อยคุณบ๊อบ คนบนเรือ ที่มึงให้ความร่วมมือกับเขาเหลือเกินอ่ะกูถามหน่อยมันรักมึงเท่ากับที่โมรักมึงเปล่า มึงต้องแยกแยะให้ออกว่าคนบนเรือเขาให้ชีวิตใหม่กับมึงให้โอกาสมึงให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ความรักเหมือนกับที่โมให้มึงหรือเปล่า มึงไม่เห็นใจเขาทำไม โมมารักมึงมากเลย แต่กูนะไม่เคยอิจฉามึงเลยนะ เพราะกูเห็นว่ามันเป็นผู้หญิงเหมือนกัน คุณเหมียว อย่ามีคนบอกว่าคนว่าบ๊อบคือใครบ๊อบก็คือเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับเข้าใจไหม ผมแม่งมานั่งคิดนั่งคิดไปมึงนี่นะดึงคนนั้นคนนี้เข้ามาแบบให้เขาลำบากใจแล้วเขาก็รักให้เขามาโดนด่ารักให้เขามาแบบ อะไรอ่ะ มึงไปโน้มน้าวอะไรเขาอีก3 ปีที่ผ่านมามึงไปโน้มน้าวอะไรเขาให้เขารู้สึกวันนี้เขาจะต้องมาพูดแบบนี้แล้ววันนี้พี่โบแม่งโดนด่าผมต้องไว้เข้าใจพี่โบผมไม่ได้เข้าข้างพี่โบแต่ผมรู้จักพี่โบนะเว้ย มึงทำให้เขาลำบากใจทำไมอ่ะมึงไปพูดอะไรทำไมมึงไม่พูดความจริง เข้าใจว่าพี่โบแม่งต้องเจอกับมันแม่งทุกอาทิตย์เลยเพราะว่ามันต้องไปโบสถ์ไง มันต้องไปโบสถ์ เจอกันเอื้ออารีต่อกัน ผมเข้าใจเลยอ่ะ มันนั่งมองแล้วมองข้ามพี่โบไปแล้วมามองที่มันดีกว่าโอ้โหมึงนี่มันแบบสุดจริงๆเลยนะ มึงมาลากให้เขาแล้วทำไมมึงไม่ออกมาบ้าง หดหัว ให้มันจบเร็วๆหรือรอลูกโตก่อนหรือยังไง หรือรอลูกโตก่อนแล้วจะยินดีเดินเข้าไปข้างในคุกฮะ มันนานไปมั้ง พรุ่งนี้เป็นคิวของ พรุ่งนี้วันที่12ถูกไหมเธอ เป็นคิวของกุนซือของใครไม่รู้นะชื่อพันตำรวจเอกวิชัยนรงค์นะครับวิชัยนรงค์พันตำรวจเอกวิชัยนรงค์นะครับพรุ่งนี้นะ13เป็นกุนซือของคุณซอโซ่นะครับ13พันตำรวจเอกวิทิตจันเอี่ยมนะครับ พันตำรวจเอกวิทิตจันเอี่ยมนะครับ12 13เป็นพันตำรวจเอกทั้งคู่เลยนะครับ วันนี้หมดแล้ววันนี้น่าจะเป็นพี่โบอย่างเดียว แล้วเดี๋ยววันต่อๆมาจะเป็นแบบ2 คน2 คน3 คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะน่าจะเร่งแล้ว เพราะว่าเป็นแค่ข้อมูลเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย นั่นน่ะสิ ทำไมไม่พูดความจริงพูดออกมาเลยอะไรนักหนา แม่ยกนะครับสวัสดีครับ พี่โบน่ะเขารักโมยังไงอะพี่โบก็รักโมอยู่แล้วเพราะว่าเขารู้จักกันมาก่อนที่จะรู้จักกับมันอีก โมแตงโมรู้จักกับพี่โบน่ะพี่โบทีเคอ่ะมานานแล้วรู้จักกันมาก่อนอีก เขาลำบากใจ มันน่ะทำให้เขาลำบากใจ กูไม่รู้หรอกว่า3 ปีที่ผ่านมามันไปพูดอะไรกับพี่เขาบ้างทำไมพี่ก็ถึงได้เปลี่ยนอะไรได้ขนาดนั้น เก่งนะ เก่ง เก่ง ชอบที่คุณบีมพูดเมื่อวานอ่ะ ขอบคุณมากออย ชอบที่คุณบีมพูดเมื่อวานที่บอกว่าร้องไห้7 วิ อีดิวมึงพามาไปเรียนการแสดงหน่อยดิร้องไห้7 วิร้องแล้วร้องไม่มีน้ำตานะเว้ย ไอ้คนที่ทำได้แบบนี้คือคนน่าจะเครียดพอสมควรนะ น่าจะเกิดจากความเครียดแล้วร้อง มึงเครียดทำไมวะ กูถามหน่อยเครียดทำไม มึงต้องเสียใจสิเพื่อนตายถูกป่ะ ถูกไหม เพื่อนเสียชีวิต เพื่อนเสียชีวิตมึงต้องเสียใจป่ะวะ เครียดทำไม ในเมื่อมึงไม่ได้ทำอะไรนี่มึงไม่ได้ทำให้มันเสียนี่ ถูกป่ะ ถูกป่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้ เพิ่งนึกได้เนี่ย เครียดทำไม เครียดทำไมถ้ามึงไม่ได้ทำอะไร เครียดก็จะหาวิธีเอาตัวรอดจริงว่ะ เพื่อนเสียต้องร้องไห้ เพื่อนเสียเที่ยวผับ ขอบคุณมากครับพี่เมย์ เพื่อนเสียทำไมมึงร้องมึง จบ ไอ้เหี้ยคุณเหนื่อยเหลือเกิน ระบายความเครียดเพราะอะไรรู้ป่ะ คนนั้นก็สั่งให้มันพูดอย่างนี้คนนี้ก็สั่งให้พูดนี้แม่งรู้สึกเครียดเครียดเครียด กลับบ้านนอนดีกว่าถูกป่ะ ว่ามันต้องกลัวมันต้องกลัวผีมั่งแหละเชื่อกูดิกลัวไอ้โมมาเชื่อป่ะ กลางค่ำกลางคืนกูว่าเผลอๆแม่งนอนเปิดไฟเชื่อกูดิ กลัวไอ้โมกลัวไอ้โมมาเชื่อกูไหม กลัว เผลอๆแม่งไปหาจิตเวชแล้วไปหาหมอแล้ว จริง หลับไม่สนิทหรอกกู ก็อย่างว่าอย่างที่อาจารย์เบียร์เคยบอกผมอะเวรกรรมมาในรูปมันเขาอาจจะได้กำลังได้รับเวรกรรมเขาอยู่3 ปีปีหนึ่งน่ะมี365วันมึงคูณ3ไปดิ365คูณ3มีทั้งหมดกี่วันแต่ละวันกลัวแม่งก็นอนไม่เป็นสุขหรอก ไม่เป็นสุขเชื่อดิ นอนไม่หลับคิดเยอะ ระแวงหลอน หลายอย่างเชื่อ อะไรอ่ะ ร้องไห้7 วิเครียด เครียดสิเครียดทำไม เพื่อนเสียชีวิตเพื่อนแบบตกน้ำธรรมดาถ้าตกน้ำธรรมดากูถามหน่อย จะเครียดทำไมไม่ร้องไห้ไม่เสียใจเป็นกูโหดสุดทั้งแบบนั้นเลยนะเราแบบก็ยิ่งเรามาด้วยกันแล้วทำให้เพื่อนแบบเนี้ยมันรู้สึกแย่มาก และกูถามหน่อยวันครบรอบทุกๆปีที่มีโมเสีย พวกมึงไปไหนกันอะ ไปไหนกัน รำลึกถึงกันบ้างมะ รู้สึกเป็นยังไง เขาพวกกูทำบุญพวกเขาเข้าโบสถ์กันรำลึกถึงโอ้โห อะไรอาวรณ์มึงไม่นึกถึงเลยเหรอความดีโมไม่มีบ้างเลยเหรอ มีใครได้มีโซเชียลมันบ้างไหมได้ตามไหม มันได้โพสอะไรบ้างไหม โทษที ปรับโหมดก่อนโมโหว่ะ โมโหจริงแบบ รู้สึกแบบ มันเก่งนะมันไปลากให้เขาโดแบบมันไปลากพี่โบมาแบบ มึง ใจดำจังวะ มันโตมายังไงวะ หนังสือมันก็เรียนนะ ขัดเกลาโดนขัดเกลามาแบบไหนอ่ะจิตใจ มีปมมั้ง มีปมเรื่องแบบ ทำไมเป็นแบบนี้วะ อะไรนะพี่ใจเย็นๆดีห่าเดี๋ยวเหนื่อย เอาทนายมาทำไมไม่ต้องสาบจริงหรอเขาเอาทนาย เขาน่าจะกลัวเรื่องของเขาไม่แน่ใจเรื่องคำพูดแหละพี่โบผมคิดว่านะ เพราะว่าตอนนั้นเขาแถลงข่าว เมื่อ3 ปีที่แล้วพี่โบเขาก็มีทนาย3 คนนี้แหละ ก็น่าจะเอามาเป็นพยานในการยืนยัน หลักฐานอะไรต่างๆเพื่อให้มีน้ำหนักมากขึ้นหรือเปล่า ใช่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 อ๋อทนายประกบพี่โบตอนสัมภาษณ์เหรอ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ะ ถ้ามันเป็นพยานธรรมดา ทำไมต้องเอาทนายมาด้วยเพราะว่าเมื่อ3 ปีที่แล้วป่ะเพราะว่าเขาก็รู้เหมือนกันรู้เหตุรู้หมายถึงว่ารับรู้ข้อมูลเหมือนกันเท่ากัน แล้วแต่ความสะดวกของคนมั้ง แล้วผมมีคนถามตั้งคำถามพี่เอกสวัสดีครับ มีคนตั้งคำถามมาให้ผมเหมือนกันว่า ผมอยากรู้ว่า เอาแค่5 คนบนเรือก่อนก่อนหน้าที่แตงโมจะขึ้นลงเรือเนี่ยก่อนหน้านี้นะไม่ว่าจะเป็นรอบไหนวันไหนเดือนไหนก็ตาม พวกเขาเคยขึ้นเรือกันแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า โหอ่านข้อความไม่ทันแล้วเนี่ย คอมเมนต์พี่เจด้า คอมเมนต์ไหนวะ ได้ข่าว จากปอเช่ว่าเขาหาแพะได้แล้วจะโดนความผิดไปให้คนคนเดียวโบอาจจะได้รับข้อมูลนี้แล้วไม่อยากยุ่ง